What's your name? Your name, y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 our name.
เอ้ากดผิดไปกดกลางร่มไหม
ดีดีดี
โชคดีโชคดีโชคดี
โชคดีโชคดี
เบิ้งไงเนี่ยขอลงใส่เนี่ยเบิ้งไว้เบิ้งไว้
หนึ่งสองสามสามตัว
นี่แล้วเราส้นนี้
เออโอเคโอเค
ส้นมากันเขียวอื้อลือนี่นะลายสามโตว โอเคมันลงโซนมาเขียวหมดเลยไอ้ แต่ว่าซอยข่อยแหน่
อือหือ
เอาอหย่างไปซอยตะปืนก็ยังบ่มีอยู่
หล่อจัง
อีหยังของเจ้าไอ้ตั้ม
เอามันเกิดมาท่านดอกน้องเอ้ย
เฮ้ยไผโดดไผโดดไผโดด
อือหือหล่อจัง
ผมบ่เข้าใจมุกนี้ว่ะ
บ่เห็นรอเลย
เคยฟังที่เพลงไหม
บ่
เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด
ไป ปวดหรือเปล่า
เจ็บตรงนี้
โอ้ได้แค่เจ็บยังไม่ปวด
นอนไหนว่ายิงให้ปูด ไหนบอกเปิดก่อนได้ปูดมันตัวกันสัดๆตอนเนี่ย แต่ว่าขี่รถตามได้มั้ยบ่
มาเกี่ยวมันมาปุกโอ้มาเกี่ยวดิโอ ตึกนี้มีบาปกปิกตึกตรงกลาง
บ่ถามบ่รู้ว่ะ
เด็กฟิวมันยิ่งไก่ชีวิตเรานั่น
แต่ว่าได้ยินเสียงจาก ปากสมเนี่ย โดดกระจกอะ ประมาณเนี่ยประมาณมากสมอะแต่ว่าบ่รู้ว่าตึกใด
เอ้ยได้ยินได้ยินได้ยิน
เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด
สาวกระโปรงเหียน มื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่
เออเขาไปเรียนแล้วเขาไปเรียนแล้ว
ฮอดเรียน
เฮ้ยกูติดเนี่ยกูโดดมาขึ้น
โอ้ยรัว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 โอ้
นี่แม่กูโดดมาขึ้น
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้โห
ใช่ไหมเอาสว
โอ้ย
อะไรวะ
ใช่
ไปไปเที่ยวห้องลับต้องกันไว้
เดี๋ยวก็รู้นะ
แบบนึงกิน
ไม่มีที่อยู่นะ ไปเลยนะพี่จะขี่รถส้มนะ
ห้องลับไปใส่เบิดไว้ ห้องลับอยู่ใส่เบิดวะ อยู่พี่ โอ้ไก่โพด ไปอยู่บ่ไอ้ โอ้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 เจ้ายกล้อให้หยังมันบ่แม่นมอไซค์
เอา แท่นโปลิเออร์แม่ง ชนบ่ได้
มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
มันบ่จำเป็นต้องเป็นมอไซค์ดอก
เฮ้ย
ระเบิดมาว่ะโดนระเบิดมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ามีคนเฉยเหรอ
เออ
โคตรไก่ยังมีคนลงอยู่เนาะกูละเงิด
นี่ยิงลอยเลยปัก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 เลย
โคตรไกลจากลายเครื่องบินยังจะมีคนอีกนะ
น่าจะลงไหมน้ำอายหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
กำลังไปนะกำลังไปแบบด่วนจีนะ
กำลังไปครับจ่า
วิ่งประมาณ140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนนี้นะ
โอ้ไอ้ผมว่าไอ้เศร้าขับเถอะ
เอาครับเอา
ไอ้
<laughs> ถือบุหรี่อะ แบบนั้น
เออเบิ่งเบิ่งเดี๋ยว
อ้าวกูเลี้ยวผิดเส้นแม่งเอ้ยครับเบิ่งแต่นี่
ดอมเบนซินขับให้เบิ่ง
เปิดก่อนได้ปวด
สวย
สวย
ไว้ไอ้ตักไอ้บ่
สวย
สวย อย่ายอมอย่าไปยอมอย่าไปหยอง เอาอยู่นี่ก็มีคนปกปีกมาแล้วขวามือ ถ้ามันยิ่งมาถือไอ้นาตอก กระจอก
มันขับรถตามไอ้มันขับรถตามมันขับรถตาม
ก็มาดิ
แน่จริงยิงให้โดนไอ้หนุ่ม
อยู่เสมันอยู่เส อยู่ในโมกเหรอ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
เอา
ฆ่าไปสองแล้ว เดี๋ยวตู้ น่าจะมีตี้หนึ่งนะ ในโรงเรียนในโรงเรียน
ในอาคารเหรอ
น่าจะ
ไหนตัวเฮา
ไฟไม่โฮม
ไอ้พวกพี่ไปเถิดยิ่งก่อนดูน้องมีบอง
ระเบิดระเบิดปาระเบิดไปนะ
อืม
ระเบิดไผ่
ระเบิดพี่ระเบิดพี่
อืม เออ
เราสาม
อุ้ย มีบอง ชักบ้องเลยน้องชักบ้อง
ไฟโอ้โห
แต่ก่อนสิมาถึงอ่ะมีคนยิงเฮาเด้หมูมันบ่วะ
อยู่ข้างล่างนะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ได้ยินเสียงระเบิดอยู่ข้างล่างเนี่ยยังไงไง สวย สวย
อ้าวยังน็อกอยู่นะยังน็อกอยู่นะ โอ้ ได้เหรียญบอง
เสียดายว่าไอ้ต่ำมันได้เกมละเหรียญ
เอามันไม่ได้นับเป็นตัวเหรอเอาหมูมัน
เฮ้ย ม้วนอย่างไร
โอ
กูนี่ดอกกู้ย่านกูตายค่าบอง กูได้แฟด สมมติยังนี่
ไม่รู้นะ
มาแล้วมาแล้ว ล่างล่าง
น็อกเอากูบ่น็อก มันนอก สวย สวยเบิร์ด บ่วะ
ยัง อีตี้เลยเฮีย
โอ้มันยิ่งพาสโมกมาเลยแมน เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ที่แต่ได้ยินเสียงสตีนสองตัวได้อ้าย
ไปตอกหนึ่งไปแล้ว
คนเทิงว่ะ
เอออยู่กับอันเนี้ยอยู่บันไดอยู่บันได
มาจะใส่กันวะเนี่ย
ผู้ใดสโมกวะสโมกทำไม
บ่รู้อะ ผมบ่มีสโมกผมบ่มีหยังเลย
เดี๋ยวว่าเห็นเลย
มันหรือเปล่า
บ่จักบ่รู้กัน
ผมมีแต่ระเบิด
เดี๋ยวว่าเห็นหยังเลยกู
นี่แหละ
เห็นแล้วฟิว
What the fuck bro What the fuck fuck fuck
พี่เข้าไปข้างในอ่ะเหลือตัวเดียวก็ฟิวน่ะ
เอาน็อก
อ้าวนอกอ้าวยังนอกอีกอ้าว
มี
ปกติแล้วคันวางเลย
ปีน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 คืออะไรน้องขึ้นเลย น้องไปเลย
เอดีเอดี
เอดีมันเอดี
ทำเก่าบักสัตว์
ตายปะ
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
อ๋อ
เอดีท่าน
ขึ้นไปเลย ขึ้นเลยน้องเดินสองมาไปไหนอะ
ผมขึ้นมาแล้ว
ขึ้นฝั่งนู้นเหรอ
ใช่
ไม่มันไม่เห็นหยังดอกฟิวสโมกทิม หลาสโมกจัง
ไป มันอยู่ช่องกลางมันอยู่ช่องกลาง
หลาสโมกจัง
ชั้นบนไม่ใช่เหรอ
ก็ชั้นนี้แหละไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
นี่ไง
เอ้ย เอ้ยเจ็บเจ็บ
เจ็บกูก็เจ็บ
เจ็บแล้วพี่
ไปตนเจ็บหน่อยก็มันเอามา มั้งนะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีเอดีสัตว์
เอ้าตัวไม่ได้ซ้ำตัวเอดีติ
ซ้ำบ่ได้มันผมน็อกมันข้างเทิงแหม
อ๋อ
มันน็อกเนตผม
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
เงียบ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 
ขึ้นมาแล้ว
ตีน มันดักไอ้บันได บันไดใต้ตีนเออมันดักนี่เนี่ย
รู้ว่าไอ้เอ้านอกอีก
กูชีพยังอยู่ไหม
AD AD สองอันติ
ก็สิหลายแท้
AD AD AD
แม่นบ่ เออ
เอ้ยสารเลว
คนเดียวมึงมีสองอันเลยตี AD มึงอ่ะ
เฮ้ยเงียบเบาแห้งแต่บักล่าพันเซียงเอดี3 อันหมดเว้ย
ศพอยู่ไหนบ้างอยู่ไหนบ้างศพ
แต่ปันไหนก็ยังไต่เราอยู่
ได้แล้วคนหนึ่ง
อยู่ตรงบันไดนะศพนะ
อยู่ชั้นเมื่อกี้อะไรพี่
อันนี้ปะ
ของผมอ่ะเออนี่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 แหละนี่แหละ
ได้ เรียวล่ะ
อยู่บันไดเหมือนกันนะ ทั้งคู่เลย
ข้างล่างเหรอ
มีตัวอยู่มาร์คสองอ่ะ
อยู่ควางฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออ
เบอบันได
ไหนวะ
ไม่ไม่ไม่ข้างบนพี่ข้างบนข้างบนข้างบน
บันได บันไดบันไดบันได
บันไดข้างบนแต่ว่า
เออ
เออนี่แหละ
นี่ข้างบนนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างบนข้างบน
ข้างบนตรงกลางอ่ะ
เอา
ข้างบนเอา
เอา
อยู่ไหนอยู่ไหน
อีกชั้นหนึ่งหรือเปล่าอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่า
ศพข้างเครื่องไหมเอออีกสั้นนี่เอ้าศพใดสั้นใดวะเออนี่แหละอันนี้แหละฟิว
นี่ป่ะ ลีโอลีโอโอมี่โอมี่
เอาปะ
เอา
มันต้องมีดิ
วาง
มันตายอยู่สิ
เอ้ากูก็ตายอยู่
ข้างล่าง
ตรงบันไดอะไรได้ตรงบันไดนั่นล่ะ
นี่นะ นี่เดี๋ยวมันก็มีเงาเงาอยู่เนี่ยเลข4เห็นมันน่ะนะในแมป
เออ
นี่ป่ะ
แมน
ได้ลองเอามาร์คซีออกก่อน
ก็นี่เห็นละ ตรงนี้
โอเค
ยิงกูผ่าสโมกเลยนะ
อืมไอ้หาลาก
กูละเลี้ยวไม่เห็นเลย
20 วิไอ้ฟิว
เอ๋1ชุบ 3
ปึ๊บ
20 วินะ
ชุบ 1 3ชุบ1กับ1ชุบ3
ปึ๊บ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เฮ้ยทันพอดีว่ะ
แล้วเราจะไปฟาร์มไหนกัน
โอ้โหวง
มีรถปะเนี่ยโอ้
ดูวงสิ รถอยู่ตรงหลังอันนี้ดิ ลงยิ้มอ่ะที่เขาขี่มาน่ะสองสามคัน
มีนะมีทรงเชงกับรถอีแตก
ประมาณนี้ประมาณนี้
แมงกูลงก่อนกู
ฟาร์มใสบัดนี้
ต้องบ้านแล้วแหละ
อ้อตาย
บ้านใดบ้านใด
นั่นลาประเด็น ผม ไปพี่วะมักสองดีวะ
มาร์คสองอยู่ใส่วะ ปาโต้ครับ
ไอ้มีไอ้ไปยังไง
มันเขาวงมันเขาวง
สองขั้นสองขั้น
โอ้สโมกอยู่เขาหนีว่ามันเห็นหยังกันวะนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มันจ้วนกันกินเหล้าหรือเปล่า
น่าจะแม่นายแบบนัดกินเราก็เลยบ่สนใจเฮา
เนี่ย
เลอะเทอะ
ไปเรื่อย
เปื้อน
โอ้ย เอ้ยกูผิดเบิดละขึ้นซื้อว่าดิโอผิดเบิด
เตอะเปื้อน
แม่น
แม่น
เออ
ทีหลังก็บ่ต้องถามว่าไผผิด
โอ้แล้วมีคนมาหากู
เออ เออคนไปหาเจ้าเอาข่อยละผิดอ่ะ
เงียบก่อนเงียบก่อน
ผมส่วนอ้ายลงไส
โอ้ย กูสิมาเอา airdrop
ชุบมาทำไม
โอ้ไปทำไมครับหน้า
ชุบมาทำไม
ชุบมาเพื่ออะไร
<laughs>
มันไม่มีที่ฟาร์มอะนะ
มีพี่พี่ไม่ฟาร์ม
บอกแต่โดนๆ แต่โดนๆมันกับบ่มาเนาะกูขึ้นเพื่อนแล้วมันจังมา
แตกมันเข้าไป
ขี่มาเคลียร์ไม่กูยังโกเอามันดูฟิว
โหเฮีย
เอามันเอามันเอามันโอ้โหเอามันสามตัวรวด
ไปแล้วน้อง เรือย่างเรือย่างนี่
เรียกย่าง
เออเรือย่างนี่พายสาวะ พายเร็ววะ
ไผ่ซ่าไผ่ซ่า สี่คนน่ะจังเร็วสี่คนกับจังเร็ว
อย่าว่า ตาย
นี่เจอแค่ด้วยเป็นไหน
เว้ย
เขาให้มา
ล่องกลางไอ้ล่องกลางเนาะ
เขาให้มาเคลียร์ไม่แต่มาเคลียร์ด้วยนะทุกคน
อันบ่ได้วะ
<laughs>
ส้มนี่ก็ตายวงส้มนี่
อันบ่ได้วะ
ตายวงเบิดกูเบิ่ง
โอ้
มึงเข้าใจหรือยังว่าสาเหตุที่ทำไมกูไม่มา
เรามาทำอะไรเนี่ย โอเคไอ้
มันกลางบ่ได้วะ
น่าจะเดินมา
กูบอกแล้วนะ วงห้าพวกมึงก็ตายอยู่ดีนะกูบอกไว้เลย